สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ กระท่อมชมจันทร์ channel นะครับ มา ทำคลิปอีกนะครับ เพราะว่าใกล้วันที่ ลุงพลป้าแต๋นนะครับ ที่จะไปมุกดาหารก็อยากจะเป็นกำลังใจ นะครับ แล้วก็ FC ทั่วโลกทั่วไทยแล้วก็ยูทูบเบอร์ที่อยู่กับลุงพล และทุกคนที่นะครับที่รักแล้วก็ทุกคนที่ คอยให้กำลังใจลุงพลมาโดยตลอดนะครับ ในครั้งนี้นะครับผมถือว่าเป็น ครั้งที่สำคัญที่สุดที่ลุงพลป้าแต๋นจะได้ พูดได้ ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับทำในสิ่งที่ ลุงพลป้าแตนอยากจะพูดนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าลุงพลป้าแตน นะครับได้ ผ่านพ้นนะครับได้ สู้มาโดยตลอดนะครับ ความจริงจะได้ปรากฏนะครับ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ลุงพลว่า ขอให้ลุงพลสู้ๆแล้วก็ใช้สติปัญญาที่มีอยู่นะครับ ให้ สิ่งเหล่านี้นะครับได้รับการ ได้ผ่านพ้นนะครับพูดง่ายๆว่าให้ผ่านพ้นจาก สิ่งต่างๆที่แบกรับกันมานานนะ3 ปีกว่าๆนะครับ จนถึงวันเดือนนี้นะเดือนกรกฎานี้ก็จะทำให้ลุงพลได้ รู้ผลทุกสิ่งอย่างเนาะทุกคนที่รอคอย FC รอคอยยูทูบเบอร์ที่เป็นกำลังใจให้กัน ก็ขอให้ ลุงพลป้าแตนได้มีพลังนะมีพลังที่เป็นสิ่งที่ลุงพลป้าแตนได้ทำมาโดยตลอดนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ดีๆนะสิ่งที่ ได้ทำกับ สังคมกับหลายๆคนนะครับที่อยู่ ในโลกโซเชียลนะครับ ก็มี FC มียูทูบเบอร์ที่อยู่ร่วมกันนะครับที่ได้ รับสิ่งดีๆนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้ลุงพลได้รับสิ่งดีๆ ได้พบกับสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎา นะครับ ขอให้ลุงพลมีความเชื่อมั่นนะครับ เชื่อมั่น ในตัวเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่ได้ทำนะครับ แล้วก็มีความมั่นคงหนักแน่นใน ห่วงเวลาที่ผ่านไปเนาะ ที่เคยหนักแน่นก็ให้หนักแน่นหนักแน่นต่อไปนะครับ ให้สู้ต่อไป เราเชื่อว่า FC ทั่วโลกทั่วไทยคอยเป็นกำลังใจให้ลุงพลอยู่ นะครับ ไม่มีใครที่จะทิ้งลุงพล ไม่มีใครที่จะ ไม่สนับสนุนนะครับ โดยเฉพาะยูทูบเบอร์ที่อยู่รอบในแล้วก็รอบนอก นะครับ ก็คอยให้กำลังใจคอยเป็นกำลังใจให้นะครับ ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ต่อไปนะเพื่อ ลุงพลป้าแตนจะได้กลับมาใช้ชีวิตที่ เหมือนปกติเหมือนคนทั่วๆไปนะครับเพราะลุงพลตั้งแต่มีเกิดเรื่องราวนี้มานะครับลุงพลป้าแตนก็ใช้ชีวิตมันไม่ปกติเท่าที่ผมดูนะครับลุงพลต้องต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆต่อสู้กับคำครหาคำที่เขาว่าเขากล่าวหาลุงพลต่างๆนานา นะครับคำพูดคำด่าคำอะไรมีหมดนะครับมีหมดที่ผ่านไปนะครับก็จะได้ยินทุกวันทุกวัน นะครับแต่ก็ลุงพลก็อดทนลุงพลก็ ทนสู้กับสิ่งเหล่านี้มานะครับโดยไม่ ท้อนะครับก็นี่แหละคือกำลังใจนะครับเราก็เห็นด้วยกันเห็นพร้อมว่าลุงพลก็ยังสู้อยู่ป้าแตนก็ยังสู้ นะครับยังพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมทนายด้วยนะครับทีมทนาย ที่ดูแล ลุงพลป้าแตนนะครับก็ขอให้ผ่านพ้นขอให้มีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ยูทูบเบอร์นะครับหลายท่านก็อยู่เคียงข้างก็คงไม่ได้ทิ้งกันไปไหนก็ดูแลกัน ยูทูบเบอร์ที่อยู่รอบๆสายนอกก็ยังให้กำลังใจนะครับสิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะเป็นสิ่งที่จะทำให้ลุงพลมีกำลังใจเราก็อยากจะช่วยกัน นะครับกระท่อมชมจันทร์ก็เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับที่ ยังยืนหยัดคอยให้กำลังใจลุงพลอยู่นะครับไม่ว่าจะ ทำอะไรเราก็คิดถึงบางครั้งก็ได้ ร้องเพลงนะเป็นส่วนหนึ่งให้กำลังใจลุงพล อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราอยากทำนะครับก็หวังว่า สิ่งที่เราทำเล็กๆน้อยๆนะครับมันก็จะทำให้ลุงพลมีกำลังใจเพิ่มกับเพื่อนคนอื่นๆหรือว่าพี่น้องคนอื่นๆรวมกันแล้วมันก็เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะขับเคลื่อนนะให้ชีวิตลุงพลได้ก้าวสู้ต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้ก็อย่าได้กังวลนะครับอย่าได้กังวลขอให้ทำใจให้สบายสบาย นะครับทำใจให้ มีความรู้สึกว่าเรา จะต้องผ่านพ้นให้ได้นะครับเราเป็นความหวังที่เรามีอยู่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ลุงพลนะครับสู้ต่อไปบ่ต้องย่านนะครับภาษาอีสานบอกว่าสู้ไปบ่ต้องย่านครับสู้ให้ถึงที่สุดสู้จน จังไดก็ต้องสู้คำว่าสู้เนี่ยถ้าเฮาสู้เฮาก็สิชนะนะครับแต่ว่าถ้าเฮาบ่สู้ถ้าเฮาท้อแท้ถ้าเฮาอ่อนแอลงมานั่นแหละครับเฮาสิแพ้นะครับฉะนั้นก็ขอให้ลุงพลมีกำลังมีแห้งนะครับที่จะสู้กับ สิ่งต่างๆนะครับไหนๆก็สู้มาแล้วก็สู้จนถึงที่สุดนะครับสู้จนถึงที่สุดมันเป็นโค้งสุดท้ายมันเป็น เส้นชัยที่เฮามองเห็นหลักชัยแล้วนะครับเฮาก็ต้อง รีบ วิ่งอย่างเร็วนะครับสปีดอย่างเร็วแล้วก็นำไปกว่า ธงชัยนะก็ยกขึ้นนะครับเฮาจะได้เห็นว่านั่นนะคือชัยชนะที่แท้จริงนะครับจาก ลุงพลป้าแต๋นที่สู้เพียรพยายามมาโดนนะครับ นี่ก็ฝาก FC ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อพี่น้อง FC ทั่วโลกทั่วไทย ก็อย่าลืมซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ บริษัทมนต์โอมของลุงพลนะครับ ซอยกันซื้อซอยกันให้ลุงพลมีรายได้นะครับ อันนี้ก็ผมก็ย้ำอยู่ตลอดเวลาทุกคลิปที่เฮ็ดคลิปนะครับ ผมก็พยายามที่จะซอยลุงพลในการประชาสัมพันธ์นะครับ จากบริษัทมนต์โอมโฮมทรัพย์นะครับ ให้ได้ขายนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจเนาะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ใน ก็ติดต่อไปได้นะครับ ผ่านแอดมินนะครับของลุงพลนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ สู้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจั่งใดก็ตามนะ ผมมีความเชื่อหนึ่งว่าเมื่อมันเกิดมันก็ต้องมีดับได้นะครับ เมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับ หรือว่าทุกสิ่งอย่างเมื่อมันเกิดขึ้นมา มันก็มีโอกาสที่จะจบได้ หรือหมดวาระมันได้นะครับ มันเป็นของคู่กันนะ มื้อหนึ่งเฮาฮ้องไห้ อีกมื้อหนึ่งนะครับ เฮาอาจจะได้ยิ้มก็ได้นะครับ ฟ้ามันมืดมน มันมีเมฆหมอก แต่ว่ามื้อหนึ่งมันก็ต้องจางไป มื้อหนึ่งก็ต้องหายไปนะครับ นี่คือความหวัง คือสิ่งที่ผมอยากเป็นกำลังใจให้ลุงพลป้าแต๋นนะครับ ว่ามื้อหนึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องผ่านพ้นนะ ปัญหาของลุงพลป้าแต๋นก็ต้องผ่านพ้นได้นะครับ ขอให้ลุงพลมั่นใจนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับ FC ทั่วโลกทั่วไทย แล้วก็ชีวิตของทุกๆคนนะครับ ที่จะต้องต่อสู้ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจลุงพลนะครับ ขอให้สู้ๆ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะให้กำลังใจลุงพลนะครับ ในโค้งสุดท้ายนี้นะครับ ก็กระท่อมชมจันทร์ก็เป็นส่วนหนึ่ง ก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ แล้วก็สิคอยติดตามให้กำลังใจลุงพลต่อไปนะครับ สวัสดีครับ